MET Market Exclusive ทุกๆวันจันทร์แบบนี้นะครับแมปกับออนก็จะได้มาไลฟ์กับ METSTER กันด้วย แล้ววันนี้เรามีสินค้า A Product จากธกสกันอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ก็เป็นการคัดเลือกสินค้าของรัฐวิสาหกิจชุมชนจากทั่วประเทศ
ค่ะ
วันนี้ขนมข้าวอบกรอบตา Something Rice ดูที่ออนได้ นี่มาเป็น box set เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณใหม่ดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัส
สวัสดีครับใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณใหม่นี่ต้องพูดว่าเป็นทายาท
อ่า
อืม
ของแบรนด์นี้แล้วก็ไม่ได้เป็นแค่แบรนด์ขนมข้าวกล้องอบกรอบที่แปรรูปมาเท่านั้นแต่ว่ามีเรียกว่าเป็นการทำแบบครบวงจรของการผลิตหนึ่งสิ่งที่เรียกว่าเป็นโรงสีข้าวด้วยมีการให้เมล็ดกับชาวนาหรือว่าชาวเกษตรแถวนั้นด้วยคุณใหม่เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่
ได้ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะจะขอเล่าถึงตัวธุรกิจหลักๆของใหม่นะคะก็คือที่บ้านเนี่ยจะทำเป็นโรงสีข้าวเป็นหลักนะคะเราทำเป็น
ค่ะ
contract farming ค่ะก็คือจะมีการเซ็นสัญญากับ เกษตรกรหรือว่าลูกไร่ของเราค่ะแล้วก็เราก็จะมีตัวเมล็ดพันธุ์ที่เราคัดนะคะ
อืม
อันนี้เราก็จะแจกจ่ายให้เกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็จะดูแลตลอดช่วงเวลาเพาะปลูกเลยค่ะคอยให้คำแนะนำเรื่องโรคเรื่องแมลงเรื่องการใช้ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนการเก็บเกี่ยวมาแล้วก็ซื้อเขามาในราคาประกันเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเอามาเข้ากระบวนการแปรรูปในโรงสีนะคะ
อ๋อ ครับ
เราก็จะ
นี่คือผลิตภัณฑ์
ได้ by-product หลายๆอย่างเลยอย่างเช่นได้แกลบได้ตัวรำข้าวแล้วก็เอาไปสกัดน้ำมันจนมาเป็น
อืม
อืม
ตัวเนี้ยค่ะเราก็จะได้ส่วนหนึ่งที่เรียกว่าปลายข้าวหรือข้าวหักอันเนี้ยปกติแล้วอะค่ะจะต้องขายเป็นแบบว่าเหมือนข้าวเป็นเกรดต่ำๆเอาให้แบบสัตว์เลี้ยงหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเป็ดไก่
ครับ
เอาไว้กินทีนี้เนี่ยก็เลยมองกันว่ามันสามารถที่จะเอามาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มได้ก็เลยลองเอามาทำเป็นขนมดูค่ะ
อืมซึ่งมันคือ
ผมขอแกะเลยได้ไหมครับ ผมอยากทดลอง นี่มี QR อยู่ อันนี้สามารถสแกนแล้วก็สั่งซื้อได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมจะเห็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น QR ของ
ค่ะ
LINE ป่ะครับ หรือว่าเพจ
ตัว QR นี้เป็นของเพจ Facebook ค่ะ
ของเพจ Facebook
อืมก็คือเรียกว่าข้าวป๊อปก็ได้ใช่ไหมคะคุณใหม่ง่ายๆเนาะข้าวป๊อป
ใช่ ใช่ค่ะ มันจะแบบคล้ายๆอารมณ์เหมือนป๊อปคอร์นคือเราให้ความร้อนแต่เราไม่ได้ใช้น้ำมันเลยค่ะ
อ๋ออุ๊ยเลิศอะ
อ๋อ โอ้มีอย่างนี้ด้วย เราให้ความร้อนเขาแต่เราไม่ได้ใช้น้ำมัน
ค่ะ
คืออย่างป๊อปคอร์นเนี่ยก็จะ
ว้าว
ค่ะ
เป็นเมล็ดข้าวโพดที่ไปโดนความร้อนและน้ำมันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
มันก็จะป๊อปออกมาแต่อันนี้ไม่ใช้น้ำมัน
ใช่
อันเนี้ยมันคือปลายข้าวใช่ไหมฮะ
ค่ะ น้ำมันเลย
ขอโทษนะครับปลายข้าวนี่บางทีเขาไปทำโจ๊กด้วยป่ะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะทำได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ไหม อ่า แกะแล้วนะครับ
มี 4รสชาติในกล่องนี้นะคะก็คือข้าวกล้องอบกรอบรสคาราเมลพลัสรส
ต่อ
corn cheese เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็มีข้าวกล้องอบกรอบรสหมึกแซ่บแล้วก็ของพี่แม็ปคือรสอะไรคะ
ค่ะ
รสสับปะรดครับ
ฮะ
ทำไมมีเป็นเหมือนดอกๆ
อ๋อ
อันนี้คืออะไรเอ่ย ที่เป็นแบบ
สับปะรดเหรอ
นี่คือสับปะรดเหรอ
อ๋อ คือสับปะรดอันนี้เราใช้
เฮ้ย
ไม่เสิร์ฟ
สับปะรดแบบแท้ๆเลยค่ะเป็นเพราะว่าเชียงรายมันจะมีพื้นที่ที่
อืม
ปลูกสับปะรดกันทั้งอำเภอเลยค่ะ
สับปะรด
อ๋
อ๋อ
ก็เลยใช้สับปะรดในพื้นที่เชียงรายด้วย
อ
อันนี้ไม่ใช่แค่รสแล้วนะครับมันคือสับปะรดจริงๆนะ
ค่ะ
คือใส่สับปะรดแบบอบ
ใช่ค่ะ
อืม
กรอบอบแห้งลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือ
โอ้โฮ
เราใช้สับปะรดจริงๆเอามาคั้นน้ำแล้วก็เคี่ยวเป็นน้ำซอสของสูตรของเราเองแล้วก็
อื้อฮือ
ตัวสับปะรดที่เรารีดแล้วอะค่ะแล้วก็เอาไปอบแล้วก็ใส่เป็นเนื้อลงไปด้วยค่ะ
ครับ
นี่ออนรีวิวแบบยูทูบเบอร์เป็นยังไง
อืม <laughs>
รีวิวแบบยูทูบเบอร์
มองไม่เห็นเลยเห็นแต่มือออน
ให้เห็น ว่าเป็นชิ้นแบบนี้
ออนมือชมพูมากเลยนะครับตอนนี้พี่รู้สึก
นี่ใช่ นี่เป็นอย่างนี้
<chuckles>
อ๋อ
โอ้เพลินเลยครับ
คือมันไม่ได้เป็นแบบเศษๆหรือเป็นชิ้นเล็กๆแต่คือทำมาแล้วเป็นหนึ่งชิ้นหนึ่งคำที่สามารถแบบว่าทานเป็นขนม snack ได้แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอ้วนเพราะว่า
อบ
ไม่มีน้ำมันค่ะ
อืม โอ้นี่ต้องบอกว่ามันคือเป็นการทำขนมที่ดูแลตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่การเพาะปลูกเลยถูกไหมครับ
อืม อุ๊ย
ใช่ค่ะ
ขออนุญาต
เรารู้ต้นทางของวัตถุดิบหมดเลยค่ะ
โอ้โฮ
ขออนุญาตพูดอย่างหนึ่งคือที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีขนมชื่อว่า Rice Krispie Treat
อืม
ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
รสชาติคืออร่อยแบบนั้นเลยแล้วนี่คือเราได้สนับสนุนคนไทยแล้วก็เกษตรกรเรียกว่าแบบ
ใช่
full cycle ที่คุณใหม่จัดการดูแลหมดเลยตั้งแต่ให้เมล็ดข้าวให้เกษตรกรมีงานทำแล้วก็รับซื้อกลับมาแล้วก็เอาไปเอาบางส่วนที่อาจจะไม่ได้มีราคามากมาแปรรูปกลายเป็นว่ามีผลผลิตออกมาแบบนี้
ถูกต้อง โอ้ เอ๊ะทำไมสับปะรดดูเป็นอีกหนึ่งรูปแบบรูปร่างเนี่ยมันจะแบนกว่าเพราะอะไรนะครับอันนี้
รสชาติอร่อยมาก เออใช่เนาะ
ใช่ค่ะอันเนี้ยค่ะตัว texture เราต้องทำให้แบนกว่าเพราะว่าถ้ามันค่อนข้างจะพองหรือฟูอะค่ะมันจะแบบว่ามันจะกรอบยากมันจะถ้าคำภาษาเหนือเขาจะเรียกว่ามันฝ่ามหรืออะไรอย่าง
มัน
มัน
เงี้ยค่ะ
ฟาร์ม
ฟาร์มอืม
กับเจ้าอืม
ใช่ค่ะ
<chuckles>
<laughs> แต่ว่าแบบว่ารสอื่นๆเนี่ยก็จะแบบมีความหนากว่าหน่อยอันนี้ก็คือแบบว่าเราก็ทดลองกันเองในครอบครัวในบ้านเนี่ยค่ะว่าแบบเราต้องแบบปรับ texture ยังไงนะ
อืม
ให้มันแบบพอไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละรสมันก็จะมีแบบเงื่อนไขที่แตกต่างกันเงี้ยค่ะ
แล้วก็แต่ละรสก็ใช้ข้าวไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าอย่าง
อืม
corn cheese เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
เออไม่เหมือนด้วย
ค่ะแต่ก็คือ
ใช่ไหมคะ
หลักๆเนี่ยก็คือที่โรงสีจะทำสองตัวค่ะก็คือข้าวญี่ปุ่นแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ทีนี้ก็คือ
อืม
สัดส่วนของขนมแต่ละตัวเนี่ยค่ะก็อาจจะใช้ข้าวกล้องญี่ปุ่นกับข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเปอร์เซ็นต์อาจจะต่างกันแต่ก็คือ base ที่สองตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อโอเคเอ๊ะคุณน้องคนเนี้ยครับที่อยู่ในรูปด้านหลังคือใคร
น้องมาสคอตเหรอ
จะเป็นมาสคอตเป็นโลโก้เปล่าครับ
มาสคอต ใช่ค่ะอันนี้ชื่อไมจังค่ะ
ไม่เหรอครับไม่
อืมไมจังค่ะอันนี้คือมันจะมีแบบว่าตัวคันจิในภาษาญี่ปุ่นนะคะที่มันแปลว่าข้าวอะค่ะมันจะมีแบบว่าสามารถจะอ่านได้หลายอย่างแล้วก็หนึ่งในนั้นจะมีคำว่าไมด้วยค่ะ
อ่า ครับ
ก็เลยอะเอาขอดึงมาใช้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่
อ๋อมีความเป็น Japanese อยู่นะครับน่ารัก
พออันเนี้ยที่เป็นรส corn cheese จะเห็นว่ามันมี
อันนี้เพลินมากเลยคาราเมลเนี่ย
ที่ไม่เหมือน สีเข้มๆอันนี้คืออะไรอะคะคุณใหม่ ใน corn cheese
เป็นสีเข้มๆเหรอคะ
งาป่ะครับไม่ใช่
คอนชีสอันนี้มันจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะอันนี้
ว้าว
อืม
จะแบบว่าป่นๆแล้วก็ใส่ลงไปแต่ก็อาจจะยังมีแบบบางชิ้นที่ยังพอมีเป็นก้อนๆอยู่บ้างเนี่ยค่ะ
อืม เนี่ย
โอ้โห
แล้วมันไม่เหมือนกันเลยแต่ละรสชาติคือเหมือนตัวพออันที่เป็นคาราเมลมันจะมีความเหมือนป๊อปกว่าเป็นเมล็ดข้าวมากกว่าใช่ไหมคะ
พี่จะข้ามมาหมึกแซ่บป่ะนะ
ค่ะใช่
แต่พออันเนี้ยพอมันเป็นรสอย่างสับปะรดมันจะแบนๆกว่าแล้วก็จะได้
ตอนเนี้ย เออใช่
เนื้อสับปะรดที่ติดอยู่ในทุกคำด้วยอะเป็น
อืม
ใช่มี
สับปะรดอบแห้งอะตอนแรกยังคิดอยู่ว่า
ค่ะ
ข้าวกับสับปะรดมันจะเข้ากันไหม
มายังไง
แต่พอกินแล้วมันเข้ากันมากเลยเพราะว่ามันไม่ได้หวานเกินไปคือสำหรับคนที่ชอบขนมแบบ
ค่ะ
กินเพลินๆไม่หวานไปไม่ได้รสจัดเกินไปกินแล้วหิวน้ำอะออนว่าเนี่ยคือใช่เลย
อืม ดีงามเลยนะเอ๊ะคุณใหม่ครับ
แต่ว่า ค่ะ
เรียกว่าข้าวที่มานี่มาจากในเชียงรายอย่างเดียวเลยป่ะครับ หรือมาจากหลากหลาย
เอ่อ ถ้าเรียกว่า98%ค่ะอาจจะมีแบบว่าเกษตรกรกลุ่มเล็กๆเนี่ยจะมีอยู่กลุ่มเดียวค่ะที่แบบว่าอยู่เหมือนเป็นรอยต่อเชียงใหม่เชียงรายค่ะแต่ว่า
อืม
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
ทางเหนือ
ใช่ค่ะอ๋อในเรียกว่าในจังหวัดเชียงรายเลยก็ได้ค่ะ
จังหวัด
อืม
เพราะว่า
เชียงรายเลยนะอันนี้โอเค
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าข้าวญี่ปุ่นเนี่ยด้วยความที่พื้นของเขาเนี่ยเขาจะต้องแบบ ดูแลคือต้องปลูกในพื้นที่ที่
อากาศเย็น
มีความเย็นใช่ค่ะมีน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาเนี่ยค่ะก็เลยต้องกระจายตัวกันไปในแต่ละอำเภอที่แบบมีเงื่อนไขมี condition เราอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่
อืม
โอเค
ค่ะ
ดีมากเลยอะ
เอามาที่ตัวผลิตภัณฑ์ดีกว่าเนอะแบ่งบรรจุยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นมีหลายไซส์หลายแบบอันนี้คือเป็นแบบซองแหละนะเป็นซอง
ค่ะ เป็นตอง
ใช่ไหมครับ
แบบนี้คือซองละเท่าไหร่คะคุณใหม่
ค่ะ อันนี้ซองละ20 บาทค่ะจะมีสี่รสชาติค่ะ
ค่ะก็คือคาราเมลพลัส
อ่าฮะ
สับปะรดแล้วก็เป็นรส corn cheese ของพี่แม็กเป็นไงคะหมึกแซบแซบไหมคะ
รสหมึกแซบลองสิครับแซบสิฮะ
แซบเลยปะ อันนี้คือเป็นซองละ20บาทแต่มีเป็นแบบโปรโมชั่นซื้อเป็นเซตได้ด้วยใช่ไหมคะคุณใหม่
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะถ้าเป็นเซตตอนนี้ช่วงนี้ก็จะมีเป็นแบบว่าเซตของฝากแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีเป็นอยู่ในนี้สามซองอันนี้สามซองจะอยู่ที่50 บาทค่ะ
อ่า
ค่ะสามซอง50บาท
อืม
สามซอง50 บาทก็เท่ากับ
เป็นรสอะไรบ้างอะคะคุณใหม่
อันนี้ถ้าปกติเราก็จะใส่เป็น คาราเมลพลัสมี corn cheese แล้วก็มีหมึกแซ่บค่ะ
อ่า
แต่ว่าถ้าลูกค้ามาหน้าร้านหรือว่าจะ inbox มาแล้วก็ request ขอเฉพาะรสนี้หรือขออันนี้รวมกับอันนี้อีกสองก็ได้ได้หมดเลยค่ะ
อ๋อก็ได้เหมือนกันอันนั้นคือเป็นโปร3ซอง50
ใช่ค่ะ
บาทแต่
คละได้ด้วย
ถ้าเป็น box set แบบที่เราได้มาน่ารักมากเอาไว้แบบมอบให้กับผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลแบบนี้ก็ได้
อืม มีเป็นลิ้นชักไว้ใส่ของได้ด้วยนี่
อันนี้คือ น่ารักอ่ะ4ซองอันนี้ราคาเท่าไหร่คะคุณใหม่
อืม อันนี้บล็อกนี้จะอยู่ที่100 บาทค่ะอันนี้จะมีทั้งหมดสี่ซองข้างในค่ะ
ค่ะ
100 บาทซึ่งปกติ 150
ปกติ 150 บาทนะอืมดูดีอ่ะ
ค่ะ ปกติ150 บาท อันนี้ก็คือซื้อแล้วก็พร้อมเอามอบให้เป็นของขวัญของฝากได้เลยค่ะช่วงเทศกาล
ได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคริสต์มาสปีใหม่เนาะสั่งซื้อได้ทางเพจ
ค่ะ ค่ะ
Facebook โดยใช้ชื่อว่าขนมข้าวอบกรอบ Something Rice ใช่ไหมครับอันนี้เลย
ใช่ค่ะ
หรือว่าสแกน QR code ตรงหน้าจอของเราก็ได้หรือถ้า METSTER กำลังจะไปเที่ยวเชียงรายพอดีแวะไปได้นะ
ไปเชียงราย ไปที่ นั่นก็มีคาเฟ่ด้วยเดี๋ยวให้คุณใหม่เล่าถึงคาเฟ่นิดนึงมีเวิร์กช็อปด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ ก็คือตัวคาเฟ่ของเราเนี่ยนะคะชื่อ Something Rice Workshop and Cafe นะคะก็คือจะ
ครับผม
มีเสิร์ฟอาหารมีกาแฟแล้วก็ตัวเวิร์กช็อปเนี่ยค่ะของเรามันจะเป็นลักษณะของการแบบว่าพาดูโรงสีพาดูการแปรรูปข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีทั้งแบบว่าเอามาทำเป็นอาหารแล้วก็เวิร์กช็อปที่จะพาไปดูตัวโรงขนมที่แปรรูปขนมตัวนี้ด้วยค่ะ
ครับผม
อืมก็คือไปทานข้าวได้ไปดื่มกาแฟเป็นคาเฟ่ได้แล้วก็
ค่ะ
เพลิดเพลินได้
มีเวิร์กช็อปได้ด้วยอยู่
ค่ะ ค่ะ
ห่างจากวัดร่องขุ่นแล้วก็สิงห์ปาร์คประมาณ3นาทีเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใกล้ๆกันเลย
มีคน
นี่คนส่ง
ค่ะ
ใกล้ๆเลย
เข้ามาคุณอภิชยาน่ากินมากเลยค่ะอร่อยเพลินเลยนะคะมหน่วยกล้วยบอก
ขอบคุณค่ะ
คุณมาหน่วยกล้วยบอกว่าส่งฟรีไหมคะมีค่าจัดส่งยังไงบ้างคะ
F ละ F ละ
โอ้ถ้าค่าจัดส่งถ้าปกติแล้วก็จริงๆจะอิงตาม rate ปกติของ
ค่าจัดส่งพื้น
ขนส่ง
จะส่งเหรอครับ
ฐานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็
อ๋อ สำหรับวันนี้ฝากร้านก็เลยเอา
สามารถจะ
<laughs> ส่งฟรีอย่างมีเกียรติซะหน่อยไหมฮะ
เออถ้า งั้นสำหรับรายการ
ต่อรองกันน่าดู
สำหรับ MET107 ของเราคุณใหม่ยังไงดีคะ
ของทางที่ต่อมา ค่ะของทาง MET107 ก็ให้เป็นส่งฟรีตลอดจนถึงสิ้นเดือนธันวานี้ค่ะ
โอ้ว้า
ได้แล้วเห็นไหมนี่นะเพื่อ
ค
METSTER ทุกคนนะฮะเนี่ย
ุณมาหน่วยกล้วย F ได้เลยแต่ว่าไป F ทาง QR code เดี๋ยวเราให้น้องขึ้น QR code อีกรอบหนึ่งในเพจนะคะของขนมข้าวอบกรอบตา Something Rice ได้เลยแล้วบอกว่า
นี่ QR นี้สแกนเลยครับ
มาจาก MET107 นะ แล้วเดี๋ยวคุณใหม่จะส่งฟรีให้เลย
กดกระดิ่งเลยติ๊ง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 อย่างนี้เลยอย่าง
ค่ะ
นี่เป็นโปรสุดพิเศษสำหรับ
นี้นะมันกำลังไลฟ์
METSTER โดยเฉพาะนะคะ ก็ไป F ได้จนกระทั่งสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะ
ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งมากๆเลยครับใหม่ครับ
อร่อยมากเลย
ใช่เพลินเลยฮะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
นี่เดี๋ยวคุณมาหน่วยก็ไปเอฟแล้วอร่อยมากกินเพลินมากๆแล้วก็ใครอยากจะสนับสนุนสินค้าของคนไทยเองด้วยเนี่ยนะคะที่แบบครบแบบวงจรของการทำเลยอะตั้งแต่การปลูกขึ้นมาจนออกมาแปรรูปแบบเนี้ยก็แนะนำมากๆนะลองเข้าไปดูที่เพจได้หรือว่าไปเที่ยวอยู่แล้วก็แวะไปที่หน้าร้านได้นะคะ
ใช่ครับ ได้ครับขอบคุณใหม่อีกครั้งนะครับจาก
ขอบคุณมากเลยนะคะอ
ค่
Something Right
ร่อยมากเลยอร่อยจริงๆ
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนี่ก็คือหนึ่งในสินค้าจาก A Product นะฮะจากธกสนั่นเองเป็นการคัดเลือกสินค้าของรัฐวิสาหกิจชุมชนจากทั่วประเทศเลยต้องขอบคุณธกสด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม เนาะจะมีผลิตภัณฑ์อะไรอีกนะคะก็รอติดตามได้ในช่วง MET Market Exclusive แบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็เบรกในไลฟ์นะฮะแล้วก็พักทางวิทยุด้วยไป
เพื่ อที่เราจะไปกิน <laughs> something rice ก่อน
เราจะไปกินต่อให้ จบเนี่ย something เนี่ยกรอบๆเดี๋ยวกลับมาในเบรกหน้าใครที่สนใจอยากจะสั่งก็ลองเข้าไปดูในเพจได้ละกันเดี๋ยวกลับมาแล้วเรามีเพลงจาก Usher รออยู่ครับ Met Market. Met Market Exclusive.